เรียนคณะกรรมการการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Award ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ที่เคารพเป็นอย่างสูง ข้าพเจ้านายกฎกษิดิศ ฟักนุช ครูโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ผู้ขอรับการประเมินรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านวิชาการโรงเรียนการศึกษาพิเศษประเภทบกพร่องทางการได้ยิน ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานคุณสมบัติเบื้องต้นดังนี้ ประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ระดับปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ประวัติการรับราชการบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2558 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี รวมอายุราชการ 7 ปี 7 เดือน ตลอดระยะเวลาที่รับราชการครู ข้าพเจ้ายึดหลักในการครองตน ครองคนครองงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีวินัย ตรงต่อเวลา ซื่อสัตย์สุจริต มีความวิริยะอุตสาหะในการทำงาน ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี เป็นที่ยอมรับรักใคร่ของศิษย์และเพื่อนร่วมงาน ประพฤติตามหลักจรรยาบรรณทุ่มเทและเสียสละเวลา อุทิศตนให้กับทางราชการ ผลงานที่ประจักษ์ รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเต้นหางเครื่องประกอบเพลง ประเภทบกพร่องทางการได้ยิน ไม่กำหนดช่วงชั้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ประจำปี 2564 ประเภทข้าราชการดีเด่น รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2563 เนื่องในวันครู พุทธศักราช 2564 เกียรติบัตรระดับเงิน ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับภูมิภาค ภาคกลางและภาคตะวันออกและภาคตะวันตก รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ประเภทครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 19 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ประเภทครูผู้สอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสถานศึกษาสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ กลุ่ม 2 การประเมินเฉพาะด้าน องค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพัฒนาการของเด็กพิการ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถจนผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกายสติปัญญา อารมณ์สังคมเป็นไปตามวัย เต็มตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคล รายการประเมินที่ 1 ได้รับรางวัลระดับภาค ข้าพเจ้าฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันเต้นหางเครื่องประกอบเพลง ประเภทบกพร่องทางการได้ยิน ไม่กำหนดช่วงชั้น รายการประเมินที่ 2 มีผลการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นที่ยอมรับ ในการพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตร และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาสังคมศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษ ทำให้ค่าเฉลี่ยรายวิชาสังคมศึกษา ปีการศึกษา 2564 ผู้เรียนมีผลการเรียนระดับ 3.0 ขึ้นไป สูงกว่าปีการศึกษา 2563 คิดเป็นร้อยละ 2.77 ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตตลอดจนอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข รายการประเมินที่ 3 มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการวางแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีการศึกษาหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร การนำไปใช้ และการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ 2 ด้านกระบวนการพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำประวัติผู้เรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ได้พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แก้ไขปัญหาร่วมกัน องค์ประกอบที่ 3 ด้านการวิจัย ข้าพเจ้ามีผลงานวิจัยได้รับการยอมรับ และการถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ผู้อื่น ข้าพเจ้าได้คิดค้นนวัตกรรมแก้ปัญหาผู้เรียน ตลอดจนยกระดับคุณภาพผู้เรียนโดยใช้วิจัยเป็นฐาน เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรูปแบบออนไลน์ สถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในรายวิชาสังคมศึกษา ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน มีผลการเรียนตั้งแต่ 3.0 ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 100 องค์ประกอบที่ 4 ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เข้าร่วมอบรม ค้นคว้าในแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำความรู้ที่ได้จากการศึกษา มาประยุกต์ใช้ในการริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรม และการพัฒนางานในหน้าที่ให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล เช่น ในการจัดการเรียนการสอน การจัดทำวิจัย การปฏิบัติงาน การเป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 5 ด้านการเผยแพร่ผลงาน ข้าพเจ้าผลิตสื่อการสอน รายวิชาสังคมศึกษา โดยมีภาษามือบรรยายประกอบ เผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube ช่องครูเบิร์ธเดย์ และได้ส่งคลิปวิดีโอเผยแพร่ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนทางไกล สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน องค์ประกอบที่ 6 ด้านการมีส่วนร่วม ข้าพเจ้าเป็นคณะทำงานการอบรมเชิงปฏิบัติการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทางชุมชนขอความร่วมมือ ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลอันทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 เป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ